สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะฮะ ตอนนี้กำลังรอเปื่อนๆอยู่ แล้วก็ เราก็จะเดินทางไปลานสกี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ นั่งรถเข้าไปในตัวเมืองเลยนะฮะ เราก็จะกลับตอนเย็นประมาณตอนบ่ายๆเราก็จะกลับเลย มาแล้วมากันแล้ว
การเล่นแมวอยู่
กำลังอู้ก่อนนะ
เล่นแมว
นี่เอากุญแจมานี่รถจะออกสี่นาทีนะเนี่ย
เอากุญแจไปวางบนหลัง
นะ
หน้าเคาน์เตอร์
นั่งใจรถจะออกแล้วสี่นาทีเลย ตัวอยู่ออกมาเลย ไปวิ่งเลย
มันไม่ใช่ตัวตันแค่เสก
อันอยู่ เอาชุดน้องนี่ตัวแมวอยู่ ตอนนี้กำลังรอแท็กซี่นะฮะ เพราะว่าเพราะว่าวิ่งมาขึ้นรถบัสปัตตันนะฮะตะกี้ วิ่งมาถึงรถบัสขับออกไปพอดีก็เลยว่าต้องโทรแท็กซี่มารับนะ
Two thousand years later.
แล้วแล้วตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ลานสกีตกยูซันเป็ดที่เรียบร้อยนะฮะนี่คนกำลังต่อแถวขึ้นไป ทุลักทุเลวะนี่ มากับบัตันรถบัสแล้วนั่งแท็กซี่ขึ้นมาเห็น คนกับใครเยอะตัวใดเพราะว่าที่นี่มันเปิดรอบแรกมันเปิดเก้าโมงครึ่ง เรามาถึงรอบแรกเลยตอนนี้
ผมหมอจิ้นหนอ
เขาก็มาอยู่ติดตกยูซันรีสอร์ทไปทีเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตีขาย ticket จะขายบัตร ถ้าใครมาก็มาซื้อบัตรตรงนี้ก่อนนะเพื่อจะขึ้นกระเช้า แล้วก็ ขึ้นมาเลยฮะ อันนี้จะเป็นแผนที่แผนที่ของเขานะฮะ ตรงนี้เป็นแผนที่ของเขาว่า จะขึ้นไปสกีหรือว่า จะไปเล่นที่ไหนก็มาดูแผนที่ตรงนี้ก่อน ข้างในก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็น food court นะฮะเป็นศูนย์อาหาร บ่ต้องกลัวว่ามาแล้วบ่มีอาหารกินก็จะอยู่ตรงนี้กันนะฮะ ส่วนตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น ที่เจ้าชุดสำหรับเล่นสกีนะใครมามีชุดสกีก็มาเจ้าตรงนี้ได้นะฮะ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ สัมภาระที่เขาเอามาแล้วก็ มันจะมีเจ๊ ฝากของตรงนี้นะฮะ
ตู้ฝากของตู้ฝากกระเป๋า
อ่า อยู่ตรงนี้นะฮะเขาก็เอาเสื้อผ้าเอากระเป๋าอย่างมาฝากของตรงนี้ได้ก่อนที่เขาจะขึ้นไปข้างบนกัน โอเคกันตามขึ้นมาเลยฮะ ก็มาถึงข้างในนี่ก็จะมีร้าน coffee แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นร้านชาเย็น อยู่ข้างในฮะ
ขายไส้กรอกโดยร้านกาแฟครับร้านกาแฟอยู่ซ้ายกับขวานี่
เออร้านกาแฟ
ก็เลือกเอาเนาะ
มาถึงตรงนี้ก็เป็นร้านสกีเลยนะ
อ่าพอเจอร้านสกี
เออ เนี่ยร้านสกีเนี่ยเอากลับมาต่อคิวขึ้นตรงนี้ได้เลย คือคนเยอะมากฮะ สำหรับคนมาคนที่อยู่แถวๆนี้ก็มีเวลากลับมาเล่นได้ทั้งวันเลย ใครมีเวลาเยอะก็ขึ้นไปข้างบนขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนไปเดินภูเขาเสร็จแล้วเดินลงมาเขากลับมาเล่นสกีต่อ อยู่ได้ทั้งวันนะ ลื่นเว้ย ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ
เออเขาต้องเจ้าอันนี้แบบจังกะ
ใช่ครับ
ตีก็เกลือกอะ
อันนี้น่าจะเขาน่าจะขีดเส้นแบบเว้นระยะห่างกัน
เออ อ๋อไว้เลย
ตอนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนต้องวิ่งแล้วฮะ โอเค ตอนนี้เขาก็ใกล้ถึงแล้วฮะ ใกล้มาถึงเป้าหมายของเขาแล้ว ใกล้มาถึงที่จุดมุ่งหมายของเขาแล้วฮะ ตอนนี้ มา อ่า ข้างบนนะฮะ
อ๋อ
มาใส่มาได้ลื่นอ่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกของแต่ละคนนะ <laughs> ตอนนี้ครับกำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ ก็จะมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนพุ่นนะเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็เดินตรงนี้นะฮะขึ้นไปตามทาง ขึ้นไปข้างบนแล้วก็มันจะมีเป็นจุดเป็นจุดคือ ถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ เออ เก่งเลยสัส มันจะง่าย
เออ
น้ำแข็งมันละลายมันเลยแข็งไง มันยังคือถนนมันลื่นทางเดินมันลื่น
อืม
ถ้าหิมะกำลังตกใหม่ๆอ่ะมันจะบ่ลื่น
มันชัน
ถ้าว่า อากาศอ่ะ ข้างบนมันสูงอ่ะอย่างเราเดินขึ้นมาแล้วมันหอบ โอ้ หอบ หอบตั้งแต่ไหนเนี่ย คือมันเหนื่อยอ่ะมัน มันมันเหนื่อยกว่าผิดปกติอ่ะ เพราะว่าตรงนี้อากาศมันน่าจะน้อยเพราะว่ามันสูงนะฮะ มันยังเดินขึ้นมาแล้วหอบมากกว่าปกติ ไอ้นี่มันก็ซองแน่แล้วมันก็บอกอู้สักอย่างอ่ะ เหี้ย ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ถึง ปลายสุดแล้วนะ อีกนิดเดียวก็จะขึ้นถึงประมาณ <coughs> จุดชมวิวข้างบนสุดนะครับ วิวข้างบนนี่สวยมากนะ คนก็เริ่มเยอะแล้วฮะเดี๋ยวไปต่อดีกว่าเพราะว่าคนตอนนี้กำลัง มาเรื่อยๆฮะคนกำลังเยอะ ทางเดินจะค่อนข้างลื่นมาก ถ้า ถ้าผมมีตัวล็อกรองเท้าเนี่ย เดินขึ้นมาลำบากนะฮะ เพราะว่าทางเดินมันจะลื่น เนี่ยเขาจะมีป้ายเตือนตลอด ตลอดเลยฮะเขาจะมีป้ายเตือนให้ระวังนะฮะ เดินก็พยายามเว้นระยะห่างตัวครับ <laughs> โควิด กลัวก็กลัวยักแอวก็ยักแอว โอ้ ยิดนะฮะ ยังมาถึงเตือน ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะฮะ เราขึ้นมาถึงยอด ภูเขาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ โอ้โห นู่น ยังบดอันนี้แค่ครึ่งทางฮะ ยังบ่ถึง ตอนแรกผมคิดว่า ตรงนี้ถึงแล้วนะฮะแต่ปัจจัย มันแค่ครึ่งทาง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ภูเขาข้างหลังนั่นนะฮะ อีกไกล ภูเขาทางนู่นนะฮะ แล้วจะมีทางเดินทางเดินมาทางนี้นะฮะแล้วขึ้นไปนู่น ผมว่ามันน่าจะอีกไกลอยู่นะฮะ